สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ขอบคุณนะ
ลุงบุญมา บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่ บ้าน
บ้านอยู่ปราสาทที่แม่ใจ
หมู่ 12
อ๋อค่ะ ตอนคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับวัว
มีแค่มหาที่จัดมา
อืม ก็คือคุณลุง
ขอบคุณที่สนับสนุนบ้านเมืองเนาะ ขอบคุณขนาดเลย
ค่ะ
หาได้ยากเนาะ
ค่ะ ก็คุณลุงนะคะ บอกว่ารู้สึกขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกท่านนะคะที่
มี ประโยชน์
ช่วยทำให้แบบเกิดประโยชน์กับคุณลุงแล้วก็แบบประโยชน์กับคนทั่วไปอะค่ะ
มีประโยชน์ทั่วคนทั่วไปอยู่
แบบคุณลุงที่ว่าไม่มีกำลังที่จะซื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ดีดี ขอให้เป็นสุข
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ทวี
ลุงทวี
ทวีทสุมา
อ๋อ ลุงทวีทัศสุมานะคะ บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านทุ่งป่าขา
อ๋อ บ้านทุ่งปลาขาที่อำเภอแม่ใจนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้
ก็ยินดีที่จะโครงการนี้เอาไปเลี้ยงให้ เต็มที่เลย
ก็คือรู้สึกยินดีแล้วก็จะเลี้ยงดูอย่างดีเต็มที่เอาไว้ใช้ในการเกษตรของเราใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ครับครับครับ
ก็ขอขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญมาให้กับเกษตรกร ทุกคนที่บ้านแม่อำเภอแม่ใจของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับผมดาบตำรวจสมเด็จพุทธยธา
ค่ะ บ้านอยู่ที่ไหน
ครับ บ้านอยู่หมู่ 6ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจพะเยา
อ๋อค่ะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบได้รับโคกระบือในโครงการนี้คะ
ครับ ครับ อ๋อรู้สึกดีใจครับเพราะว่า ยังไม่เคยมีโครงการแบบนี้สักทีนึง ก็เจอครั้งแรกก็เลย อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของ นโยบายโครงการ ขอขอบคุณผู้ที่ ร่วมสมทบทุนหรือว่าบริจาค ในนามของ พระอาจารย์ ขอบคุณ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายบรรจงสินเตียงครับ
ค่ะ บ้านอยู่ที่ไหนล่ะคะ
บ้านป่าแฝกหมู่11
อ๋อก็คืออยู่ที่พะเยาแม่ใจใช่ไหมคะ
ตำบลป่าแฝก ครับครับครับ
ค่ะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือนี้
ก็ขอขอบคุณที่ไอ้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้ เราจะมอบวัวควายให้ดูแล จะดูแลให้ดี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ สวัสดี แล้วคุณแม่นะคะ
แก้วทองยะ
อ๋อ ก็คืออยู่ที่ไหนกันคะสองคนนี้
อยู่
บ้านสันติสุข
ที่
บ้าน
ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
บ้านอยู่บ้านสันติสุขที่อำเภอแม่ใจนะคะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้ค่ะ
พูดถึงว่ามันกับ
อู้เหนือเลยแม่แบบเป็น
ภูมิใจเนาะ
โอ้เหนียวโอ้เหนียวโอ้เหนียว
ไงพี่น้องแปล
เขาภูมิใจเนาะที่ว่าเขาได้เนาะว่าเพราะว่า
ภูมิใจอะ จะมีรายได้เสริม
ถ้ามันจะได้เป็นรายได้เสริมของเขาจะได้เป็นไอ อันนี้เนาะสมมุติว่า ที่เป็นหยังมันเขาก็มาทำปุ๋ยทำหยังได้ แล้วก็ถ้าเขาทำปุ๋ยทำหยังเขาก็เอาตากแห้งขายก็ได้ เป็นบุญไปอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะก็ทางครอบครัวนี้นะคะ ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่แบบได้รับโคกระบือในโครงการนี้ก็คือสามารถนำ ไปใช้ต่อยอดได้ก็คือ ขี้วัวนะคะ ก็คือเอาไปทำปุ๋ยใช้เอง หรือว่าเอาไปตากแห้งไว้ขายค่ะ ก็ขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านนะคะสำหรับในโครงการนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
เรื่องวงใจครับ
คุณแม่นะคะ
แม่จันแก้วค่ะ
อ๋อ คุณแม่จันแก้วกับคุณลุง
บุญเที่ยงค่ะ
บุญเที่ยงค่ะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้
มีความสุขนะคะ คือที่ได้วัวมาใช้งานใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการทำการเกษตรในโคกหนองนา ซึ่งเราไม่มีทุนทรัพย์ในการจะซื้อวัวเองได้ เพราะฉะนั้นแม่หลวงก็ขอขอบคุณเจ้าภาพที่ให้ความอนุโมทนาให้วัวกับวัวตัวนี้มาให้กับครอบครัวของแม่หลวงแม่หลวงก็จะทำดีต่อไป และจะช่วยดูแลและก็ เอาใจใส่เพื่อจะได้ให้โครงการนี้ มันเจริญรุ่งเรืองต่อไปเพื่อคนข้างหลัง เพราะว่าเราจะได้รอดไปด้วยกัน และเราจะได้ไม่ทิ้งคนข้างหลังไว้ สังคมไทยหากเราทำดีเชื่อเถิดว่าการทำดีได้ดีจริง ๆ ค่ะ และก็แม่หลวงก็ขอกราบอนุโมทนาบุญให้เจ้าภาพ ที่เป็นเจ้าภาพวัวให้ ชาวนาทุกคน ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเจริญหน้าที่ในการงาน และขอให้ท่านจงพบแต่สิ่งที่ดีและพ้นจากความทุกข์และมีความสุขตลอดกาลนานเทอญค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
บุญเท่งข้าวบุญเท่งขัดใจ
อ๋อ ก็บ้านอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ปากแฝก
อ๋อ บ้านอยู่ที่ปะแฝกแม่ใจนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับวัว
ดีใจที่ มีโครงการดีๆเกิดขึ้นให้กับ พี่น้องชาวโซนโดยทั่วไป
ก็ ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ที่พี่น้องที่ผู้ร่วมบริจาคนะคะ มีโครงการดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อ อินหวนมาลังสี
คุณลุงอินหวนนะคะ
อินหวน
อินหวัน
ครับ
อ๋อค่ะ คุณลุงอินหวันนะคะ บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านประสักหมู่12
อ๋อก็อยู่ในอำเภอแม่ใจของเราใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้ค่ะ
ขอขอบคุณมาก ที่ได้ โคกระบือ ใน
ในวันนี้
โครงการนี้ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง จะได้ มีชีวิตดีขึ้น
อืมค่ะ ก็คุณลุงนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมาก แล้วก็ ขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกคนนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณลุงดีขึ้นช่วยต่อยอดในการทำเกษตรกรของคุณลุงค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อวินัยครับ
ค่ะ คุณลุงวินัยบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านสันติสุข
อยู่บ้านสันติสุขอำเภอแม่ใจใช่ไหมคะ ก็คุณลุงเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึก ดีใจที่ได้รับ วัวไป ต่อชีวิตวัว แล้วก็ ต่อชีวิตคนด้วย ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบ กราบขอบพระคุณท่านมหางามพล ที่ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้มา ให้กับเกษตรกรให้กับ ผู้ด้อยโอกาสได้รับโอกาสในณจุดนี้เพื่อที่จะไปต่อทุน ต่อยอด ให้กับชีวิตครอบครัวได้ ในโอกาสในวันข้างหน้าโครงการดีๆ แบบนี้ ก็ ต้องขอบคุณท่านพระมหางามพลเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
โครงการแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อไพบูลย์ครับ
ลุงไพบูลย์ค่ะ บ้านอยู่ที่ไหนคะ
หมู่ 7ครับ
หมู่ 7ที่ ตำบลอะไรคะ
อำเภอแม่ใจ
อ๋อ อยู่ตำบลศรีสร้อยอำเภอแม่ใจนะคะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโคกระบือในโครงการนี้ค่ะ
ดีใจมากครับ ดีใจมากครับที่มีโครงการนี้มาครับ อยากได้มานานแล้ว
อ๋อ ก็คือคุณลุงนะคะ บอกว่าดีใจมากค่ะที่มีโครงการดีๆขึ้นมา เพราะว่าคุณลุงอยากได้มานานแล้ว แต่ว่าก็ยังขาดในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะ ก็ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบริจาคมาให้กับพวกเรานะคะ ได้มีโอกาสดีๆ แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ